รถทรงกล่องถูกใจสายออฟโรด ภายในหรูยิ่งกับรถยุโรป เครื่องเบนซินไฮบริดเน้นแรง สามร้อย กว่าแรงโม้ เอ้ย แรงม้า ส่วนสเปคที่ขายจริงจะเป็นยังไง วันนี้ที่สุดจะพาทุกคนมาพรีวิวให้ดูกันเลยครับ ทุกคนครับ วันนี้เราพาครับมาพรีวิวกับเจ้าคันนี้ครับ Tank สามร้อย รถ เอส ยู วี ที่หลายคนพูดถึงนะครับ เอามาโชว์ตัวในปีที่แล้ว แต่ทาง Great Wall Motor ไม่ยอมขายซักทีนะ คราวนี้ครับมาทีเดียวมาพร้อมกัน สอง รุ่นเลยนะ รุ่นพี่ครับ Tank ห้าร้อย ที่เราได้รีวิวกันไปแล้ว เอาไปลองขับจริงกันแล้ว แต่เจ้าคันนี้ครับ Tank สามร้อย เนี่ยเอามาโชว์ตัวให้เราได้ดูกันก่อน ว่าสเปคไทยที่จะขายเนี่ยเป็นยังไง ส่วนราคาครับวันนี้เรายังไม่ทราบนะ เราจะรู้กันวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ พร้อมกันทั้ง Tank สามร้อย และ Tank ห้าร้อย นะครับมาดูกันว่าราคาจะมีเซอร์ไพรส์กันหรือเปล่านะครับผมเราเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกก่อน หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันไปแล้วนะครับจากรีวิวที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงรวมถึงรีวิวจากต่างประเทศด้วย แต่ต้องบอกว่าไซส์ตัวรถคันจริงเนี่ยเฮ้ยคันมันใหญ่นะ บางคนถามว่าไซส์มันเป็นยังไงนะเมื่อเทียบกับรถคันอื่นในท้องตลาดนะครับโดยเฉพาะกับ Toyota Fortuner ที่คาดว่าราคาน่าจะไล่เลี่ยกัน ต้องบอกว่าไซส์เนี่ยโอ้โหเหมือนกันมากๆนะครับ ความยาวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ สี่เมตรเจ็ดสิบหก เซนนะครับ สั้นกว่า Fortuner ประมาณ สาม เซน สี่ เซนแค่นั้นเองนะครับ ความกว้างเนี่ยประมาณเมตรเก้าสิบนะครับ แต่ว่ามันรวมเนี่ยตัว fender ด้านข้างด้วย ความสูงตัวรถครับอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบ เซนกับอีกจุดสามนะ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าที่จอดรถคันนี้ครับต้องระมัดระวังกันพอสมควรนะ ต้องระวังครับไอตัว roll bar ด้านบนเนี่ยมันจะเกี่ยวนะกับหลังคาที่จอดรถก็เป็นไปได้นะครับ ลองดูดีไซน์ครับ มันมีความผสมผสานรถทรงกล่องนะ ใครหลายคนเนี่ยเห็นปุ๊บจะนึกถึงอย่างรถจี๊ปหรือว่าตัว Suzuki Jimny นะครับ มันมีความสวยเหมือนกันนะ ลองดูดิครับ โอ้เส้นสายด้านหน้าไฟเนี่ยเป็นไฟทรงกลม แต่ว่ามีการรวมครับไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวครับ ไฟต่ำไฟสูงเอาไว้ในโคมเดียวกัน ตัวไฟต่ำเนี่ยเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ มี detail ของตัวรถเนี่ยที่สวยใช้ได้นะของตัวไฟนะครับ ประกบกับกระจังหน้าครับสีดำ piano black รวมถึงมีโลโก้แท้งขนาดใหญ่ฮะเป็นโครเมียมเนี่ยไซส์เนี่ยไล่เลี่ยกันกับ Tank ห้าร้อย เลยนะ แต่ดีนะฮะที่ว่ากระจังหน้าให้มาเป็นสีดำเงาอย่างนี้ ไม่ใช่โครเมียม เหมือนตัว Tank ห้าร้อย ที่มันอาจดูแบบสะพรึงไปนิดนึงนะฮะแต่ตรงนี้ต้องระวังเนี่ยเป็นรอยขนแมวง่ายนะครับ และลองดูครับตรงด้านล่างนะ ตรงกันชนเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านพลาสติกแบบนี้ครับ มีการตกแต่งด้วยนะ เป็นวัสดุแบบเหมือนแบบพลาสติกสีเมทัลลิกสีเทาครับ อยู่ที่กันชนตรงนี้เพื่อเพิ่มในความดุดันสไตล์ตัวรถลุยออฟโรดนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี้ยเออมีที่ลากจูงให้ถึง สองตำแหน่งนะครับ เวลาเราขับลุยไงเออจะได้แบบลากได้อะไรอย่างนี้สบายๆเออไฟตัดหมอก แอล อี ดี ก็ให้มาด้วย รวมถึงครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี้ยให้มา หก ตำแหน่งนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Top Ultra นะ จะมี สอง รุ่นย่อยครับ ส่วนรุ่นเริ่มต้นเนี่ยรุ่น Pro เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะเหลือ สี่ ตำแหน่งนะครับ เอาเราลองไล่ไปดูครับ ไปถึงเส้นสายด้านข้าง นี่อย่างที่บอกครับ โอ้โห โป่งซุ้มล้อครับชิ้นเบิ่มๆขนาดนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกับกันชนหน้าและเส้นแนวนี้ครับมันต่อเนื่องครับไปถึงบันไดข้างและยาวไปถึงด้านท้ายรถกันชนท้ายเนี่ยถือว่าดีไซน์ได้ไหลลื่นดีมากเออส่วนตัวว่าสวยนะดูดิโอ้ฝากระโปรงหน้าครับมันเป็นชิ้นอย่างเงี้ยเออเปิดมาเหมือนรถจี๊ปเลยแล้วก็ตรงนี้มีไหล่แบบงามๆอย่างนี้นะฮะตัวล้อที่ให้มานะครับเป็นยางขนาด สิบเจ็ด นิ้วต้องบอกว่าเขาเนี่ยเน้นการลุยออฟโรดเป็นหลักก็เลยไม่ได้ให้ล้อเนี่ยขนาดวงโตมากนักนะครับเน้นยางแก้มหนาๆนะครับอย่างตัวนี้ที่ให้มาเป็นยาง Continental Cross Contact เอ เอ็กซ์ ซิกซ์ นะครับเป็นยาง All Terrain ขนาด สอง หก ห้าทับหกสิบห้า นะครับวงแบบนี้เห็นไหมเผื่อเวลาลุยปุ๊บเจอหินเจออะไรคมๆอย่างเงี้ยเออมันก็พอจะทนทานได้บ้างนะเวลาเจอหลุมและกระแทกเงี้ยมันจะได้ไม่แตกง่ายส่วนล้อแม็กเนี่ยเป็นสีดำเงาก็คือ match กับตัวสไตล์ตัวรถพร้อมกับโลโก้แท้งครับสีเงินอยู่ตรงกลางล้อนะครับเฮ้ยภายในเก็บดีนะ ดูดิ ข้างในเนี่ยเก็บซุ้มมาให้เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับเออเก็บงานเรียบร้อยดีเหมือนกันนะครับเรามาดูครับด้านข้างนะนี่กระจกมองข้างฮะเป็นแนวตั้งสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเพื่อเวลาลุยออฟโรดเนี่ยเราจะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเวลามองข้างๆเนี้ยเอ้ยมันเห็นไปถึงล้อหลังรถเลยนะคือมันกว้างในแนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับผมเออเพิ่มมุมมองในการขับได้ดีแล้วก็นี่ครับตรงประตูประตูเนี่ยก็มาในแนวแบบรถ boxy สไตล์อย่างนี้นะฮะมือจับเนี่ยก็วัสดุเดียวกับตัวกันชนด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำเน้นความทนทานเป็นหลักแต่ก็เป็นกุญแจ smart key เหมือนกันเนี่ยครับลองดูฮะเปิดออกมาจะสไตล์เป็นอย่างนี้ ข้างๆเนี่ยคลุมไปถึงนะด้านล่างตรงขอบบันไดเลยอันนี้ดีอันนี้ดีนะครับมันช่วยป้องกันเนี่ยการเลอะมาที่ตัวถังตัวรถได้แต่สังเกตครับว่าบันไดของเจ้าคันนี้มันจะชิดกับพื้นตัวรถอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นการก้าวขึ้นลงอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะรวมถึงกระจกหลังครับบานโตๆนะบางทีเนี่ยทำให้นึกถึงรถแบบ Land Rover Discovery อย่างนั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านท้ายของเจ้า Tank สามร้อย คันนี้นะครับก็เป็นท้ายตัดตามสไตล์รถทรง boxy นะฮะด้านบนอย่างที่เราบอกจะเห็น roof rail นะครับแล้วก็มีเสาอากาศครีบฉลามนะตรงนี้ครับสปอยเลอร์เนี่ยยืดออกมาเบาๆเบาๆนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็มีนี่ใบปัดน้ำฝนหลังพร้อมที่ฉีดล้างให้มาด้วยก็ตามสไตล์รถออฟโรดเนาะอาจต้องปัดทำสะอาดกันสักนิดหนึ่งนะครับคันนี้ประตูเนี่ยเปิดในแนวนอนเหมือนกับรุ่นพี่ Tank ห้าร้อย เลยเป็น horizontal นะครับเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมียางอะไหล่อยู่ทางด้านหลังไม่มีฝาครอบนะครับเน้นความดิบความลุยสไตล์ออฟโรดแต่ตรงนี้เออจะมีฝาเนี่ยเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้อยู่นะเป็นแบบ piano black พลาสติกดำเงาต้องระวังเป็นรอยเหมือนกันนะแล้วก็มีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยเออการเก็บงาน detail ก็ถือว่าใช้ได้และไฟท้ายครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี ในแนวตั้งมาในแนวเดียวกับ Tank ห้าร้อยแหละเป็นเอกลักษณ์ของรถแท้ง เอส ยู วี ที่เน้นความบึกบึนสไตล์ของเขาแบบนี้นะครับกันชนล่างเนี้ยเป็นสีดำนะครับมาในแนวเดียวกันกับกันชนด้านหน้าพร้อมเซ็นเซอร์หลังอีกหกจุดนะครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเหลือสี่จุดเหมือนเดิมนะตรงนี้ลองเปิดประตูฮะ อ่าเป็นกลอนไฟฟ้านะฮะเปิดมาได้อย่างนี้ลองดูปิด ไม่ดูดนะฮะ เออไม่ไม่ดูดเหมือน Tank ห้าร้อยนะอันนี้ต้องปิดเองเปิดมาครับ เออใครที่ไปจอดรถในพื้นที่แคบๆนะครับก็ต้องระมัดระวังการเปิดนิดนึงเฮ้ยแต่เปิดได้กว้างมากเก้าสิบองศาโอ้ขนของเข้าออกสบายๆแล้วตรงนี้ครับมีที่เนี่ยก้าวขึ้นให้ปีนได้ด้วยเพื่อปีนปุ๊บ นี่จับตะคงตะข่าย เฮ้ยแข็งแรงดีอยู่ใช้ได้นะครับส่วนพื้นที่ด้านหลังเก็บของตรงนี้อาจจะไม่ได้กว้างมากนักนะครับเก็บของได้พอประมาณด้านล่างครับไม่มีที่เก็บของนะเป็นที่วางของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดแต่ก็เพิ่มที่ความจุสัมภาระได้นะครับโดยการพับเนี่ยเบาะหลังลงได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เมื่อพับแล้วถือว่าจุเหมือนกันถ้าพับเบาะลงเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นทรงกล่องนั่นเองนะครับ อืมอย่างที่บอกนะครับการก้าวขึ้นรถคันนี้อาจจะยากลำบากสักหน่อยนะครับดีว่าเขามีแบบมือจับให้มานะรวมถึงครับตรงประตูเนี่ยตรงนี้มันสามารถจับได้ง่ายนะครับเลยขึ้นรถได้ง่ายหน่อยแต่ถ้าคนที่ตัวไม่สูงมากนักอย่างเงี้ยเออหรือถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะก้าวขึ้นลำบากสักหน่อยนะครับอันนี้ต้องมาลองดูนะว่าเราการก้าวขึ้นรถคันนี้เป็นปัญหาหรือเปล่านะครับคันนี้นี่มี detail เยอะกว่าที่ใครหลายคนคิดนะครับลองดูด้านบนไล่มานะครับนี่มีซันรูฟให้ด้วยนะครับในรุ่น Top Ultra ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น Pro ไม่มีนะครับสวิตช์เนี่ยเขาปรับแยกมาให้สองสวิตช์อยู่ตรงหลังคาตรงนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าการเปิดเจ้าซันรูฟคันนี้มันเจ๋งตรงที่ว่า มันเป็นการเปิดครับเข้าไปเนี่ยด้านใต้หลังคาของตัวรถด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปิดหลังคาซันรูฟและขับรถเร็วๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับมันจะทนทานกว่านั่นแหละกว่า mechanic ที่มันเปิดกระจกไปข้างบนอย่างนั้นนะครับแต่ตรงนี้ซันรูฟมันอยู่แค่นี้นะมันไม่ได้เป็น panoramic ไปถึงทางด้านหลังนะครับเปิดได้ประมาณนี้ก็พอให้เด็กขึ้นไปแบบโบกไม้โบกมือสัมผัสธรรมชาติได้อยู่แล้วก็มีม่านปิดทึบแบบนี้มาให้นะครับอยู่ทางด้านบนและการตกแต่งครึ่งคันบนเน้นโทนสีอ่อนครับผ้าเฮ้ยวัสดุดูดีนะ ดีเลยเออน้องๆ Tank ห้าร้อยนะครับกล่องเก็บแว่นให้มาไฟนะครับเออการเปิดปิดตรงนี้นะครับเออแต่ตรงเนี้ยแยกเปิดข้างซ้ายขวาไม่ได้นะต้องเปิดพร้อมกันทั้งสองอันม่านบังแดดให้มาอันใหญ่อยู่มีไฟให้มาด้วยเหมือนไฟไลฟ์สดเลยกระจกหลังตัดแสง auto เป็น frameless ดูดีมี detail นะครับตรงนี้เป็นที่รวมเซ็นเซอร์แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A ให้หนึ่งตัวสำหรับให้วางแบบติดกล้องหน้ารถได้เลยไม่ต้องเดินสายไฟเอออันนี้ถือว่าดีนะครับส่วนครึ่งคันล่างของคันนี้การตกแต่งจะเป็นสีดำนะครับสลับกับสีเงินนะครับคอนโซลบุด้วยหนังแม้ว่าจะเป็นหนังสังเคราะห์แต่วัสดุดูดีนะบุนุ่มเน้นความ tough ความถึกความทนแล้วก็เดินด้ายตะเข็บจริงนะครับแล้วก็นี่วัสดุพลาสติกกัดลายสีเงินดูดีนะเออหลายคนจะบอกว่าคอนโซลเนี่ยดีไซน์มันคุ้นๆไหมคุ้นๆไหมฮะเออมันคล้ายๆกับ Benz G-Class อะจริงๆนะแรงบันดาลใจเรียกว่ายกมาเต็มๆนะครับลองดูช่องแอร์ดิเป็นแบบใบพัดเหมือนกันนะครับแล้วก็มี ambient light ตกแต่งเนี่ยตามจุดของตัวรถรอบๆเนี้ยสามารถปรับสีได้เยอะมากแบบหมุนเลือกเอาได้เลยนะอันนี้ถือว่าเพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารได้ดีแล้วตรงนี้ดิฝั่งคนนั่งฮะมีที่จับเนี่ยเหมือนกับเบนซ์เลยนะฮะไว้แบบเวลาลุยออฟโรดโอ้โหแบบว่ากลัวครับก็สามารถเนี่ยจับตรงนี้ได้ดูดิมี detail สีเงินเงินเหมือนน็อต เออนะแล้วก็เก๊เก็บของ เอ้ย detail ดีอะเปิดแบบว่า soft open และด้านในมีไฟให้เห็นด้วย เออ นะ detail เยอะกว่าที่เราคิดจริงๆนะครับ แล้วก็ไล่เรียงมานะ ตรงนี้มีนาฬิกาคลาสสิกตามสไตล์แท้งแต่ว่ากราฟิกด้านในเนี่ย เออ มันจะดูแบบ modern มากกว่า และตรงนี้นะ ผมชอบมาก เออเขายังเก็บปุ่มปรับแอร์ไว้อยู่ ปุ่มเปิดปุ่มปิด ปรับพัดลม ปรับอุณหภูมิเนี่ย อันนี้ถือว่าดีนะครับ ไม่ต้องปรับจากจอกลาง แล้วก็มีช่องเสียบครับชาร์จมือถือนะ ยู เอส บี Type A กับ Type C มาให้อย่างละหนึ่งช่อง พร้อม Wireless Charger ให้มาในรุ่น Top Ultra เท่านั้นนะครับ ตรงนี้มี Power Outlet ด้วย สิบสอง โวลต์นะครับ คอนโซลกลางตรงนี้มันก็คล้ายๆกับ Tank ห้าร้อย นั่นแหละ ตรงนี้ครับมีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ได้หลายโหมด แล้วก็ตรงนี้เลือกได้นะครับ ว่าการขับเคลื่อนจะเป็น All Wheel Drive หรือว่า โฟร์ แอล เอ่อส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปรับพวก Tank Turn นะ Off Road Cruise Control นะเออแล้วก็ด้านนี้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ก็ให้มา ที่เจ๋งครับคือตัวเบาะ ตัวเบาะคันนี้ครับคู่หน้ามีเป่าลมเย็นด้วยนะฮะเออเวลาก้นแบบร้อนๆอย่างเงี้ยนะก็สามารถเป่าได้นะเย็นไปทั้งตัวเลยนะฮะรวมถึงทรงเบาะตรงนี้นะครับทรงเบาะโอเคนะดูดิผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบก็ถือว่ากระชับตัวพอสบายๆอยู่ใช้ได้เลยนะไม่ได้ถึงขนาดใหญ่เท่าแทงห้าร้อยแต่เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็วัสดุครับถ้าเป็นรุ่น Ultra ได้เป็นเบาะหนัง Nappa ตรงพื้นที่ผิวสัมผัสด้วยก็คือตรงก้นกับตรงหลังนั่นแหละตัวนี้นะแล้วเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับคนขับปรับแปดทิศทางกระดกได้ด้วยพร้อมด้านหลังอีกสี่ทิศทางคนนั่งครับปรับได้สี่ทิศทางนะแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนี้คนขับปรับได้แค่หกทิศทางพร้อม Memory Seat ด้วยฝั่งคนขับนะครับปรับได้สามตำแหน่งซึ่งลิงก์ทั้งเบาะกระจกมองข้างด้วยนะครับแล้วก็เจ้าคันนี้ครับเออพวงมาลัยเนาะยังไม่ใช่ปรับไฟฟ้านี่ถูกตัดออกนะครับเออแต่ปรับได้สี่ระดับนะครับผมก็ก็โอเค feeling บนพวงมาลัยใช้ได้นะและ layout ปุ่มครับไม่เหมือนกับแทงห้าร้อยคล้ายๆกระจกมองข้างเหมือนกันนะส่วนตัวผมว่าแบบนี้เลือกใช้ปรับฟังก์ชันได้ง่ายกว่าดูดิการปรับโหมดหน้าจอเออปรับได้สามแบบและปรับง่ายมากนะครับเออเลือกได้ดีนะครับและจอตรงนี้ครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสองจอสีสดคมชัดดีมากพอมันหลบเข้าไปแบบนี้เวลาขับกลางวันไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมองไม่เห็นนะครับดูดิสีดีสุดๆมีข้อมูลการบอกออฟโรดได้เนี่ยเหมือนแทงห้าร้อยเลยปรับได้ง่ายกว่าอีกนะครับแถมยังรองรับครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยเออไม่ธรรมดานะนี่เป็น โอ เอส ใหม่ของเขาเหมือนใน Tank ห้าร้อยเลยเอออยากให้คันอื่นนะใช้ โอ เอส นี้บ้างไหลลื่นดูดีมากนะครับโอ้โหมี detail เยอะสุดๆกล่องเก็บของตรงกลางเนี่ยใหญ่ประมาณนึงนะเฮ้ยมีช่องเป่าลมเข้ามาด้วยเหมือนแทงห้าร้อยเอาไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆได้ถาดเก็บของนะและเลื่อนได้แต่ว่า mechanic เนี่ยแทงห้าร้อยดูดีกว่าแล้วก็มีที่วางแก้วสองอันเหมือนกันเลยฮะถ้าวางแก้วใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะ ส่วนพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับการก้าวขึ้นรถต้องบอกว่าเหมือนกับด้านหน้าเลยนะต้องอาศัยครับการจับตรงนี้กับการจับตรงประตูเนี่ยขึ้นมาช่วยแต่จะมีความยากลำบากนิดนึงเพราะว่าสันของบันไดด้านหลังครับมันจะแคบกว่าด้านหน้าเพราะว่ามันอยู่ปลายบันไดพอดีนะฮะต้องระมัดระวังกันเหมือนกันนะเออพอขึ้นมาปุ๊บครับข้างหน้านี้ปรับตำแหน่งที่ผมขับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบตำแหน่งเบาะต่ำสุดนะครับพื้นที่ช่วงขาไม่ใช่ปัญหาของคันนี้ฮะเหลือๆพื้นที่ช่วงหัวเนี่ยก็เหลือพอประมาณนะเพราะตรงนี้มันเว้าขึ้นไปด้านบนครับเพราะตรงนี้มันจะต่ำลงมาหน่อยเพราะว่าเป็นที่เก็บครับซ่อนเวลาเราเปิดซันรูฟมาตรงนี้นี่เองนะครับเท้าสอดเข้าไปในเบาะได้นั่งสบายมากครับเนี่ยรองรับก้นได้กำลังดีนะขาเนี่ยแทบจะไม่ลอยเลยนะและตัวเบาะเนี่ยปรับเอนได้สองระดับอันนี้คือปรับตั้งสุดครับอันนี้คือปรับเอนลงไปนิดนึงนะมันอาจจะปรับได้ไม่เยอะแต่ต้องบอกว่าช่วยเพิ่มความสบายในการนั่งได้พอสมควรฮะที่วางแขนตรงกลางเฮ้ยล็อกด้วยนะพร้อมที่วางแก้วโอเคศอกเนี่ยอาจจะวางไม่พอดีนิดนึงนะต้องแบบเออยื่นไปข้างหน้าสักหน่อยแต่ ambient light ด้านหลังก็มีมาให้นะอย่างที่บอกการเก็บงานด้านข้างตรงนี้ดี เออแต่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะเออโอเคใช้ได้แอร์หลังก็มีมาให้ ยู เอส บี Type A สองตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็มีนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยคันนี้ครับถ้าเป็นตัวท็อป Ultra นะจะได้เป็นเครื่องเสียงลำโพงเก้าตำแหน่งของ Infinity Subwoofer เนี้ยหนึ่งตัวจะอยู่ที่ทางด้านหลังต้องบอกว่าเสียงกระหึ่มดีข้างหน้าข้างหลังเนี่ยใช้ได้นะฮะเสียงในส่วนตัวรู้สึกว่า Sound Stage เนี่ยดีกว่า Tank ห้าร้อยอีกนะเพราะว่าขนาดกับจำนวนลำโพงเนี่ยมันพอเหมาะกำลังดีแล้วเบสเนี่ยโอเคมากถ้าได้เพิ่มเสียงใสกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยโอ้ยจะดีขึ้นเยอะเหมือนกันนะฮะ ขุมพลังนะครับของเจ้า Tank สามร้อยคันนี้ต้องบอกว่ายกมาจาก Tank ห้าร้อยเลยนะครับผมความแรงเนี่ยอัดมาแน่นเต็มคันนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องเบนซินไฮบริดนะครับตัวเครื่องอย่างเดียวเนี่ยเป็นเบนซินสองลิตรเทอร์โบ วี จี ที นะครับให้กำลังสองร้อยสี่สิบสี่แรงม้าแรงบิดสามร้อยแปดสิบนิวตันเมตรและเป็น flat torque ด้วยนะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาทีส่วนมอเตอร์ครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้ความแรงสูงสุดหนึ่งร้อยหกแรงม้านะสองร้อยหกสิบแปดนิวตันเมตรนะครับพร้อมกับแบตเตอรี่เนี้ยลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดเจ็ดหก กิโลวัตต์อาวางอยู่ด้านท้ายของตัวรถประกบคู่กับเกียร์ออโต้เก้า speed นะครับที่ตัวเกียร์เองเนี่ยเป็นเกียร์ e-shifter อยู่ด้านในตัวรถด้วยคันเกียร์เผินๆเหมือน Tank ห้าร้อยนะแต่จริงๆแล้วไม่เหมือนนะครับคันนี้เนี่ยจับกระชับมือมากกว่านะครับโอ้ขุมพลังตัวนี้เราเชื่อว่าอยู่ใน Tank สามร้อยที่น้ำหนักเนี่ยเบากว่า สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมเมื่อเทียบกับ Tank ห้าร้อยอัตราเร่งเนี้ยดีแน่นอนแต่ก็ไม่แน่นะเพราะตัวรถเนี่ยกระจกด้านหน้ามันตั้งชันกว่ามันต้านลมนิดนึงอันนี้ขอติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะทดลองขับจริงให้ทุกคนได้ดูกันแน่ๆนะครับคราวนี้เนี่ยถามว่าช่วงล่างครับระบบแรงสั่นสะเทือนของคันนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับลองดูครับด้านหน้าตรงนี้เป็นระบบที่เขาเรียกว่า Double Cross Arm จริงๆแล้วเนี่ยเผินๆมันเหมือนกับ Tank ห้าร้อยเลยแหละนะครับแต่ตัวขนาดของโช้คอัพกับสปริงเนี่ยอาจจะเล็กกว่า Tank ห้าร้อยนิดนึงตามไซส์ของตัวรถนะครับลองดูนะโอ้โหใหญ่ๆแบบนี้นะเบรกเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนทั้งสี่ล้อนะฮะ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแบบ multi-link เรียกได้ว่ายกมาจากรุ่นพี่ Tank ห้าร้อย นะสังเกตได้ฮะตรงนี้โอ้โห swing arm เหล็กเนี่ยโอ้โหหนาเป็นข้อนิ้วนะฮะใหญ่กว่านิ้วอีกนะครับผมและดูช่วงล่างครับจุดยึดโช้คเนี่ยอยู่ด้านนอกของแชสซีนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะและมีอะไรอีกนะสปริงอยู่ตรงนี้ครับอยู่ด้านในเฟรมแชสซีพร้อมนี่ครับ bumper stop อยู่ทางด้านในโอ้สปริงเนี่ยอันใหญ่มากโอ้เรียกได้ว่าช่วงล่างเนี่ยน่าจะดีนะพร้อมกับการลุยออฟโรดแล้วก็รองรับครับระยะเนี่ยยุบตัวซ้ายขวาได้ดีนะเพราะว่าช่วงล้อเนี่ยเขาเว้นเอาไว้ตรงที่ซุ้มล้อเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็ต้องขอรอดูนิดนึงนะฮะว่าขับจริงแล้วเนี่ยจะต่างจากรุ่นพี่ Tank ห้าร้อยเนี่ยเยอะไหม ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับของ Tank สามร้อย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ Great Wall Motor เขาจัดเต็มอยู่แล้วระบบเด่นๆนะอย่าง Adaptive Cruise Control ครับเป็นแบบ Intelligent ด้วยเวลาเข้าโค้งเนี่ยช่วยชะลอความเร็วให้แล้วก็ทำงานควบคู่กับระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนก็ถือว่าอันนี้เป็นระบบอัจฉริยะที่เขาใส่เข้ามารวมถึงครับจอดออโต้สามรูปแบบนะรถคันใหญ่แบบนี้ก็ยังขับง่ายลงจอดง่ายนะครับรวมถึงให้มานะกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะครับหน้าหกหลังหกจุดในรุ่นท็อปนะครับแต่ว่าจะตัดเหลือสี่จุดในรุ่นเริ่มต้นรุ่นโปรนะครับเรียกได้ว่าอัดมาให้แน่นจริงๆนะอันนี้แบบเราพูดแบบเฉพาะจุดเด่นๆอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าถามว่ารถคันนี้เอาไปลุยออฟโรดแล้วเป็นยังไงบ้างเท่าที่เราดูเบื้องต้นเอ้ยน่าสนใจนะครับระบบการขับขี่มีมาให้เจ็ดรูปแบบนะครับอาจจะตัดออกจากรุ่นพี่ออกนิดหน่อยแต่รวมไปถึงภายในของตัวรถครับที่มี detail รายละเอียดเนี่ยที่เหนือกว่ารถออฟโรดและรถ พี พี วี ทั่วไปในท้องตลาดนะครับดูดิด้านหลังบุกำมะหยี่แบบนี้มาให้การไฟเลี้ยวนะครับโอ้กลไกการทำงานอย่างกับรถเทสลาเนี่ยเรียกได้ว่าโหเป็นรถที่น่าสนใจเหลือก็แต่ราคาได้แหละครับว่าเจ้าคันนี้จะตั้งราคาขายเท่าไหร่นะครับจะเป็นล้านห้าอย่างที่ใครหลายคนเนี่ยกะเกณฑ์ไว้ไหมยี่สิบแปดกันยายนนี้รู้กันนะครับพร้อมกันแน่นอนทั้ง Tank ห้าร้อยและ Tank สามร้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ผมออฟกับที่สุดขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหเอารถไปลุยไหนดีล่ะเนี่ย